สวัสดีครับทุกท่านนู่นเนาะตาต้อง อาพาน้องโว้กลับไปแล้วนะทุกท่านก็ค่อยๆจูงกลับไป เอาไว้ <laughs> นะ อ๋อน้องติดตรงนี้นะอยากมาอยู่ตาก็บอกว่าขับรถวนไปวนมา หายไปไหนนะแกก็ เดาว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ แวะมาก็เห็นจริงๆด้วยนะ <laughs> มาอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยเนาะ ไปแล้วค่อยๆกลับค่อยๆไปนะทุกท่าน กำลังงงพวกเราก็อยู่ในบ้านก็กำลังงงกันอยู่พอดีว่าเอ๊ะ ก็มาจากไหนเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยนี่กลับมาอีกแล้วนี่นะฮะแสดงว่าตาเขาขับรถ ผ่านเส้นนี้นะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผ่านด้านหน้าร้านนี่นะฮะทุกท่านไม่ได้ผ่านเส้นนี้นะเส้นข้างหลังนู่นนะครับเส้นข้างหลังนู่นนะที่เป็นป่านู่น นะเมื่อกี้คุณตาก็มาจากข้างหลังบ้านแล้วก็ทะลุมาเนี่ย เขาก็วิ่งเข้ามา <laughs> ตรงนี้เลยนะทุกท่านวิ่งทะลุมาตรงนี้เลย นู่นกลับไปแล้วนะค่อยๆจูงไป เพราะว่าอ่า <laughs> ถ้าไม่ไม่จูงแบบนั้น เดี๋ยวเขาวิ่งไปวิ่งมาอันตรายนะข้ามถนนตรงนั้นกลัวรถชนด้วยอะไรด้วย
มีรถ
ก็บอกอ่าคุณตาว่าเออ
เสียงเที่ยว
อันตราย
เพลงตุบๆต่ำๆสมัยเด็ก
นะโอ้นี่
เพื่อนเนี่ยฮะ
เพื่อนนี่แหละ
โอ้
โอ้เอา ไปแล้วไปแล้วทุกท่านน่าจะไปแล้วแหละ
เปิดเครื่องเสียง
เครื่องเสียงเต็ม
น่าจะไปแล้ว อืม
แม่ล่ะเพื่อนนี่แหละ
ไปเลยเธอ ไปแล้ว <laughs> ถ้ามาอีกรอบนี้นี่ขอตาเลยตาเอ้ยให้อยู่นี่เลยนะ เราซื้อแปดร้อยพุ่นได้พอเราว่าเด้
อืม
หมาตัวนี้เราว่าเราซื้อแปดร้อย
มันเลี้ยงดีขนาดเขาบอกใส่หัวอาหาร ทุบให้ว่าซั่น แต่ตัวมันน่ะ
แต่มันก็บ่ดื้อเลยแหละเนาะ
บ่เด้เราว่าอยู่อยู่พุ่นกัดคนเด้บ่ให้คนจับเด้
อืม
อืม
แล้วก็ยังว่าแปลกมากนี่คือให้จับคือเล่นคือหยังแบบเหมือนหมาบ้านนี่เลยเราก็ยังงงอยู่
มันไม่ทำร้ายหมาในบ้านนี้ด้วย
โอ้สมว่ามันเราปลูกเราซื้อมาหั่นเนาะเราปลูก
เออเราซื้อมาได้หั่นเด้เอาไว้เฝ้าสวนเราว่า
เออเออ
เออ
เราซื้อไว้เฝ้าสวนมันต่อไป
เออ
อืม
อีกอีกตัวหนึ่งไม่ให้จับเลยเนาะ
ใช่
เพิ่นบ่ให้จับเลยนะอีกตัวหนึ่งหั่น แต่ว่าเพิ่นนี่ให้จับเพิ่นนี่
อืม
โอ้แปลก
เพิ่นว่ามาอยากกันรู้จักบ้านเจ้าของว่างี้
เออ
กับบ้านเจ้า
ไข่ต้มหรือเปล่าวะ
วิญญาณใครต้มเขา
เออ ไข่ต้มเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ เราก็ไปฝังฝั่งข้างหลังนู่นหรือเปล่าไข่ต้มไปเรียกมาหรือเปล่าไปชวนมามาอยู่นี่มาอยู่นี่หรือเปล่า
เมื่อกี้ใช่ไหมมาเอามือกวักอ่ะ
เออ
มันจะไม่อยากไปมันให้ค่อยกินมันอ่ะ
เฮ้ยอย่าคิดเยอะ เขาติดผู้สาวแหละ เพราะว่าตรงนี้มีผู้สาวนี่ มีมูตู้ตัวนี้นะฮะทุกท่านแล้วก็มีซิงซิงซีดา
ไปขุ่นหมูมาที่นู่นหรือ เมืองเมื่อกี้นี่
ฮะ
เราไปไว้นอนเมืองนี่บ่
เรามา บ้านเมียเล่าเราว่าเรา สิไปเฮ็ดหน้าปังอยู่ทางพุ่นเราวะ ปกติสวนเราอยู่ทางพุ่นเราวะ
อืมบาทคุณหู้บาท
อืม
ราราชาที่ดิน
เออ
ขายขายฝากที่ดินนี่เราซื้อจนหมดสมัยตะกี้
นี่ละเพิ่นเพิ่นเป็นพันโลงเป็นหยังคุย
พาโลงเกษียณ
คุยเออคุยนำเพิ่นอยู่เพิ่นก็
พาโลงพาโลงโรงเรียน
โอเคอยู่ดอก อัธยาศัยดีอยู่
พาโลงคนคืออะไรคน
แต่ แต่เสียที่ว่า หมาไม่อยากกลับไปนะ <laughs> เรา ถ้ามารอบนี้บอกตาขอ <laughs>
เราคนเราคน
เราก็เพ่งหมาของเราเนาะเราก็ได้เราก็หักหมาเราคือว่าอะไรเนาะหมาไผหมามัน
เออ เพิ่นตามหาเพิ่นกลัวจะถูกรถเหยียบรถอะไร
อืม น่าใช่ดิ
โอ้เราซื้อมาแล้วเนาะ
อืมดูนี่ คุณยายคุณหลานนี่ อ่ะก็เป็นการอัปเดตเล็กน้อยนะทุกท่านนะฮะว่า ตอนนี้คือ น้องโว่เนาะหมาดำนะโวชื่อโว่เนาะ
ชื่อโว่
กลับแล้วนะทุกท่านซึ่งก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ นะก็ประมาณนี้นะทุกท่านอัปเดตเล็กน้อยนะน้องโวจาก นะพวกเราไปแล้วนะตอนแรกคิดว่าเฮ้ย
ไม่ได้จาก
ไม่ใช่กลับบ้านโอ้ยพูดผิดใช้คำผิดเออโอ้ย
อืม
ขออภัยขออภัย ตีปากตัวเองทีหนึ่ง นะฮะก็ไปแล้วนะน้องน้องกลับบ้านไปแล้วตอนแรกกำลัง คิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้า ถ้าไม่มีเจ้าของนี่อันนี้ล็อกแล้วนะ
<laughs>
<laughs> กำลังคิดถึงไข่ต้มอยู่เลยแต่ก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็น้องกลับไปสู่ครอบครัวน้องก็โอเคแล้วแหละดีแล้วเนาะ เออ เราก็ยินดีงั้นก็ไม่มีอะไรทุกท่าน
<laughs>
<laughs> สองคลิป เกี่ยวกับน้องโว่อย่างเดียวเพราะว่า เห็นแล้วมันอดอดที่จะนะถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับชมไม่ไม่ไม่ได้เนาะนะครับน่ารักดีนะทุกท่าน ก็
กัปตันนะเห็นบอกว่าเอ้าแม่ หมาทำไมมันตัวใหญ่สูงแท้ก็กำลังว่าจะนั่งกินข้าวเนาะ
อืม
หันไป ก็เลยไปสังเกตอยู่ตรงก้นมันเป็นนูนๆอ่ะ ก็เลยฮะกลับมาอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> เออ
ด้วยความมึนงง อ่ะโอเคงั้นก็ประมาณนี้นะทุกท่านขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ
<laughs> เอออันนั้นอันนั้นนั่น
อันนี้ก็ไม่หยุดเลย <laughs> เออ